It is a thing that is passed down through the generations or that is done time after time. It is the wisdom that should remain in existence when no one remembers what it is. It lives as long as it is remembered.
ยายชื่อยายประภาสประจำภพอยู่บ้านหนองคุ้มหมู่สิบเอ็ดตำบลคำตะโนดอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีครั้งแรกนี่มีมีคนที่เขามาแนะนำให้เฮ็ดซะก่อนเขาสิเอาตัวอย่างมาให้เบิ่งเออเอาตัวอย่างมาให้แล้วก็มาให้พวกยายลองทำเบิ่งเออซึ่งก็คอยเฮ็ดมาก็มันก็เป็นซึ่งเขาก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆมาตั้งแต่โอ้หลายปีอยู่ตั้งแต่ลูกยายตั้งแต่ลูกยายเข้าโรงเรียนอยู่เถาวัลย์นี่ต้องไปหามาตามตามป่าตามเขาเออที่นี่แต่ไม้แต่ไม้ตัวตัวตัวนี้นั่นพวกยายปลูกเองเออไปไปเอาอยู่สวนมาเฮ็ดแต่เถาวัลย์ต้องไปหาตามตามนู่นตามโคกตามนู่นนำบ้านเฮาเออก็เอามาเอามาแล้วก็เอามาต้มต้มแล้วก็ต้องเอามาลอกออกซะก่อนจังจังค่อยได้มาเฮ็ดเป็นตะกร้าแบบนี้ได้เออครั้งแรกเอามาก็ต้องมาขดเป็นวงแบบนี้ซะก่อนวงเฮ็ดเป็นวงแล้วเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้เฮาก็จังค่อยได้มาเฮาจังค่อยได้เอามาตัดไม้ตัวนี้ตัดไม้ตัวนี้เฮาจังค่อยได้มาตีเออแต่ทำเพาะกะตาตะกร้านะแต่เป็นตัวตัวรถจักรยานนั่นเออเป็นตัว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 รถจักรยานเฮาเอามาเฮาก็ต้องมาพันล้อมันก่อนเออพันพันล้อแล้วก็แล้วก็มาตีโค้งตัวนี้เออมาตีมาตีโค้งเป็นรูปร่างผุดผุดโค้งมันเออแล้วก็จังค่อยเอามาประกอบเอาประกอบเอาใส่เอาใส่ตะกร้าเอาใส่เอาใส่ล้อแล้วก็จังค่อยมาตีเป็นเป็นขั้นแบบนี้เออคนที่เขามาซื้อเนี่ยเขาว่าเขาบอกว่าให้ราคาเขาแต่เขาบ่ได้ว่าราคาเด้เออเขาเขามาให้ราคาเขาเองคนที่เขาเอามาตัวอย่างไม่เอาเฮ็ดนั่นที่นี่เขาเขาก็มาซื้อเองเขาเขาก็มาให้ราคาเองเขาเขาบ่ได้ว่าราคาเอา
แล้วส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไรครับที่เรา
โอโอประมาณนี่บ่ตั้งแต่จะแต่พ่อกระตานี่สิบบาทเออที่นี่เอามาตีเป็นโล่งโค้งเป็นรถจักรยานออกมานี่เขาที่ร่วมให้ได้เขาให้เจ็ดสิบห้าบาทเออร่วมร่วมเบิดโตรถจักรยานน่ะ
แล้วมันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับคุณยาย
เออไม่ใช่ประโยชน์หลายอย่างหนูอันนี่เขาก็ไปใส่กระถางต้นไม้เอาไปห้อยตามข้างบ้านก็ได้ตามตามโรงแรมตามบ้าน ที่นี่ถ้าถ้ามันเป็นขั้นออกมาแบบนี้แล้ว เออเขาจะเอาไป เขาจะเอาไปตั้งโซ่แล้วเขาก็กระถางต้นไม้ใส่ แล้วขึ้นบ้านใหม่เขาก็ไปฝากกันก็ได้เขาจะไปตั้งน้ำมันแต่เวลาเขาจัดการจัดงานเขาก็เอาไปใส่กระถางดอกไม้เออตั้งโซ่ได้หลายอย่างเขาไปเฮ็ดได้หลายอย่างแต่ยายไม่เห็นแบบนี้นะยายก็ยังโมโหว่าเขาไปยังถามเขาหน่ะเขาบอกว่าเขาจะได้หลายอย่างเขาจะเอาไปเฮ็ด เขาจะเอาไป ตั้งแบบว่าเวลาเขาขึ้นบ้านใหม่เขาจัดงานจัดมีพิธีอย่างนี้เขาจะเอาไปว่างไว้เอาไปเลี้ยงไว้แล้วเขาก็เอา เขาก็เอาดอกไม้มากระเต่าดอกไม้มาใส่ยังที่เขาจะไปสู้อืม ยายอยากให้เด็กรุ่นรุ่นรุ่นใหม่รุ่นหนูนี่ล่ะอยากอยากให้มาสานต่อยายอยู่แต่ถ้าเบิดหมวดยายนี่ ยายว่าคือที่บ่มีหรอกถ้าที่บ่มีคนเฮ็ดต่อ ยายอยากให้คนมาเฮียนแหละแล้วเฮ็ดต่อไปเป็นของอันปัญญาของภูมิชาวบ้านแม่นบ่ เออก็ยังว่า เฮาก็ หยุดจากงานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วมันเวลาเฮาว่างเฮาก็พอได้มาเฮ็ดอันนี้เออพอได้มีรายได้จักเล็กจักน้อยพอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำกิน